อันนี้มันขึ้นมาตอนนี้นะฮะลงมาใต้นะฮะตรงนี้ที่เราลองฮะ ขึ้นมาเดี๋ยว ขึ้นมาให้กันนะกาลงไปทางอินกาตรงเนี้ยจะจะ
ครับผมช่วงนี้เขากำลังปรับปรุงซึงครับแม่ซึง ครับก็เขากำลังไล่เสียงอยู่ก็ได้เปลี่ยนสายใหม่นะผม ตอนนี้เป็นสลาศิลปินอาวุโสนะปรุงสามตาหลายคนอาจจะเคยได้ยินเสียง แล้วก็นานไม่ได้เห็น ตัวจริงของท่านวันนี้จะพามาชมนะผมปรุงสามตาครับ
เออพี่
ครับผมเดี๋ยวจะได้ฟังนะพ่อลุงสามตาล ศิลปินอาวุโสของเชียงตุงนานนะผมที่ไม่ได้ มา เยี่ยมท่านนะวันนี้ มาเยี่ยมท่านนะผม หลายคนอาจจะเดินท่านไปละพ่อลุงสามตาลศิลป
อืม
ศิลปินอาวุโสนะ
จับหมดเลยตันตัน
จายีปะเมืองลัง
เราเลยปกไปสองเขาเลย
นันหลงล่าเมืองนะผม วันนี้เขาจะเสิน ร้องนิดๆหน่อยๆนะผมอายุท่านก็ชรามากละ
กันว่าวันนี้ก็วันดีชีอาจทนเมียนโดนก็วันปอดชุดพา เออปี กันว่าเป็นวันอาทิตย์กันตาปวารานาเดือนเสียงสมาเดียมเกียรติคำ กันว่าที่มาขึ้นดังอีวันนี้ก็เป็นวันถูกใจยา เออปี กันว่าที่มาขึ้นไปขึ้นมา ก็โกมันพิมันเพีย กันว่าวันนี้ที่มาปกเก่าที่ ก็คือมันเหือใช้เฮิง ลุงทางตานก็เลยมาหูจักน้องนั้นหลวงอันอยู่ปันนาเมือง อยู่ไกลเพียงเอาคาเมื่อเดียวเทศนาบุญก็เกกาจะมาอยู่ทุ่งเมืองไทย เออปี กันมามาอยู่วันพระเตียกเมืองไกล กันมาตั้งทุกข์ก็อำจางมาไกล จากที่โลกามีน้ำไหลก็อำจางมาจำไกล กันมาได้ขึ้นเหนือหลวงใต้ก็ใจสาใจกูวันขึ้น กันมารวมด้วยนาง นางเอ๋ยเพียงก็อายุอมปอเงินสมาภาคเถมันเจ้ามาลาลูกหักลูกเพียงลูกเสียงลูกเต้าก็ไปปีนานก็เดียวก็ เออปี กันมาน้องดันดวงก็มาเจียนจา กันมามีเปจำอำมีภัยกันมามีตายไปแล้วทั้งมาเป็นปวางปอไม้ได้ ทุกอยากผีตน กึดเมื่อที่ลูกแดดที่นอนที่กินเขาคุ้มใจเลยนางเอ๋ยเก่งดีกินเจ้ากินข้าวต้มลงคอย ปี กันมาน้องนานดวงก็มามาเจียนจ้ากันมามาตอกก็คือมันเหมือนมัดไว้ กันมามามีไปก็คือมันมีเดือก็มีก็เก่า กันมามาเมียใหม่แทงแล้วก็คือได้มารักษาลูกรักลูกเลี้ยงลูกเสียงลูกเต้ากันมามาหักลูกน้องนานหลวงเขาเจ้า ก็เหมือนดังสายเดือเหมือนเหมือนสาย เนื้อเดือดเดียว กันมาเจียนจาเตอน้องนานเฮย ตั้งเอาวันนี้ไปเตะเขาเป็นกัน หักกันเป็นน้องกับปี กันมาตึงน้องใจยีไปตึงน้องนางอีอันอยู่ยัง เมื่อในตีภายหลังเขาจักกันมานำเตลุนาจะมาต่อถึงมายามอีเขามาญากันเตนี้ ก็อันตกกุกตกกินมาหันหน้ากันวันนี้เขาเหมือนนังเกิดจันเมืองอินรำปอแม่เดียวกันเชียงเออปี
สาธุเหมือนส้มเหมือนงามเนอะถึงเขาตาย
ครับผมปลุงสามตาลนะศิลปินจ้างเสินแบบ ท้องถิ่นพื้นบ้าน
กันมาใจเอ้ยตั้งวันนี้ไปเตะบักตั้งชายก็เงินคำเดไหลมาเนอ
เชียงตุงนะผม
กันว่าบักตั้งฟ้าก็เงินคำไหลเต่าเป็นเดมาเข้าเต้าน้ำมือตะกำคือเต็มเย่ตึงน้องนั้นดวงตึงโพตึงเมเป็นสัตถีสัตถีต่อวันไปนากำลุงถามตั้งอาจาปากอากำเนียงคากุกยาหายลายเนอป
สาธุสาธุสาธุ เออถูกความมุ่งลงมือเนอีะ
จ่ายจีปะเมืองดังนะผมลูกศิษย์ลูกหา
กันมากำลียังกันข้าพ่อก่อนข้า
ลูกศิษย์เอก ของพ่อลุงนะครับผม
ลำบากคงคอเสียนมานำเตดุนอก็มันเหมือนยัง
ก็เรียกว่ามาเคารพ มากันต่อมาคารวะนำหัวพ่อลุงสามตานะผม
ยามเก่า กันมาพังไปพังมาก็เป็นเสียงเพียวเบา มันพอดีถอมดีพังเสียงไก่น้ำมือปอปัง ขายา
ครับผมเดี๋ยวดูต่อนะพ่อลุงเขาก็สดามา
ง
อ้าวดีอย่างดีอย่าง
แล้วไม่ค่อยได้เสร็จมาที่มาเสร็จ โอกาสพิเศษมาเสร็จให้ฟังนะครับผมก็ถือว่าเป็น
ตัวนี้เนาะ เลี้ยงคน
ฮะ
อ่า
หมดเนี่ย
เป็นบุญนะที่มีโอกาสได้มาฟังพ่อลุงเขาเสร็จนะวันนี้เดี๋ยวดูอย่างอื่นต่อนะครับผม
หมดหมดเลย
อ่าเสียง
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะให้พ่อลุงเขาเด็ด อ่าดีดนะครับผม
สองร้อย
ทำนอง
เก้าสิบ
เจ้าสวัสดิ์นางโบคำนะผมให้ฟังนะตอนนี้ดีดให้ฟังเฉยๆนะท่านร้องคงจะไม่ได้นะเพราะว่า
เจ็ดเหรอ ลูกนี่ ลูก เออ
ท่านก็อาวุโสละ
พันสามร้อยแปดสิบห้าพัน
ทำนอง
สามร้อยเออพันสามร้อย
เจ้าสวัสดิ์นางโบคำนะผม
แปดสิบห้า
แปด แปดสิบห้า
พ่อลุงสามตาลนะศิลปินอาวุโส
แอบแอบแอบตัวสองขีดมือ
แห่ง
ต้องสองขีดอ่ะ
เมืองเชียงตุงนะผม
เออ
แปดสิบแปด
เออก็เป็นเป็นเนี่ยเออเออก็เป็นเป็นเนี่ยเออ
ก็บทเพลงตัวนี้นะหลายท่านก็รู้จักดีแล้วเจ้าสวัสดิ์นางโบคำ
เออบอกกมาเราก็เนี่ยซื้อมีได้ซื้อด้วยแค่คนที่กินเนี่ย
จริงๆก็จะเป็น บทเพลงพม่าลำขวานนะแล้วก็
ก็เป็นลูกมาก่อนเนี่ย
ทางไทยลื้อก็ทำอยู่นะที่ขืน
ตัวเนี่ย
ทางล้านนาก็มีนะผม
เจ็ดสิบแปด
ตอนนี้ท่านก็จะมา
สาวคำนำเก้าสิบ
เรียกว่าเป็นศิลปินเดียวนะดีที่ฟังนะผม
ปี
เจ้าสวัสดิ์นางโบคำ
อาสาลุงสามตาล
ครับผมเดี๋ยวจะให้ดูเพราะว่าพ่อลุงเขาต้องการจะ
พศ หนึ่ง สอง
สื่อนะผม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
สื่อแล้วก็ ดีดให้ฟังนะผม
อาสาลุงสามตาลพศ หนึ่งสองเก้าเจ็ด
อืม
ทำนองบทเพลงที่คุ้นหูกันอย่างดีนะจริงๆควรจะไปเล่นชุดใหญ่ด้วย ตอนนี้ท่าน
ฉันลิ้นเมา
ท่านท่านเป็นศิลปินเดียวนะเดี๋ยวเสียงให้ฟัง
เออ
ครับผม ก็ให้พ่อลุงสีนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวจะได้ฟังนะผม
แต่ก็
ก็ ลาละ ที่มาได้มาเยี่ยมพระลุงวันนี้มาเยี่ยมพระลุงแล้วก็ให้พระลุงอดีตให้ฟังนะผมจากสวัสดิ์นางบัวคำ ทำนองที่คุ้นเคยรู้จักกันดีนะ
อืม ตัวเลยโอ้ยเลยยี่สิบแปดอ่ะ
เจ็ดสิบแปด
ตัวใจเนี่ยเนาะ
อืม
จริงๆท่านเด็ดได้หลายทำดอกทำดองนะเป็นจ้อยเป็นซอเป็นมาดเป็นแบบ ได้ได้หมดนะเพราะท่านอาวุโสแต่นี้ถ้าแค่ลืมไปละนานแล้วไม่ได้มาทำวันนี้ นานๆมาเด็ดให้ฟังครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีให้ พ่อลุงที่เรียกว่า ยัง
เอาที่มี
ยังสืบสานรักษา
ตายแหละนาน
ดนตรีพื้นบ้าน ของกลุ่มชาวไทเขินเชียงตุงอยู่นะครับผมเดี๋ยวจะพาดูอย่างอื่นต่อนะขอบคุณครับผม
กบใจ